นี่คือแก้วเก็บความเย็นเวอร์ชั่นใหม่ของ FLET นะครับ ใครที่กำลังมองหาแก้วเก็บความเย็นแบบฟังก์ชันเยอะๆเนี่ย ตัวเนี้ยตอบโจทย์เลย จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ whereisสาระในช่วงสาระรีวิว วันนี้นะครับเรามากับคนที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของแก้วเก็บความเย็นเลยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยแก้วเก็บความเย็นมีเยอะมากมาย หลายรุ่นหลายแบรนด์เลยนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วก็คือเก็บความเย็นนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะนำตัวนี้มารีวิวนะครับ ซึ่งแก้วเก็บความเย็นตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ เลยต้องหยิบมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งในวันนี้เราจะมารีวิวแบบ full set แบบนี้เลย นี่เลยนะครับ รีวิวกันแบบ full set ไปเลยนะครับ เพราะแก้วเก็บความเย็นตัวนี้เนี่ยฟังก์ชันเจ๋งๆเพียบเลยครับ ซึ่งถ้าใครยังจำกันได้นะครับ ประมาณเมื่อสิ้นปีที่แล้วเนี่ย FLET ออกแก้วตัวใหม่มานะครับ คือเป็นแก้วที่ฮือฮาในตลาดมากๆเลย คือเป็นแก้วเก็บความเย็นนะครับ ที่มีแท่งแบบนี้นะครับ แท่งเก็บความเย็น เก็บไว้ในตัวแก้ว แล้วก็สามารถกินเก๊กฮวยมีฟองเครื่องดื่มอะไรเนี่ย โดยที่ไม่ต้องใส่น้ำแข็งเลย ซึ่งแก้วตัวนี้เนี่ยก็คือขายดีมากๆนะครับ แล้วก็คนซื้อกันเพียบยอดขายแบบถล่มทลาย เพราะว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบอยากกินเครื่องดื่ม แต่ไม่อยากใส่น้ำแข็ง ตัวนี้ก็มาตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลย ด้วยแท่งตัวนี้นะครับซึ่งมาในสิ้นปีนี้นะครับ FLET เขาออกแก้วรุ่นใหม่นะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่อัปเกรดเลยนะครับ หรือจะเรียกเป็นเวอร์ชันสองก็ได้นะครับ ก็จะมาในชื่อของ FLETJAck ยี่สิบ Ounce ซึ่งฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยมันก็เยอะกว่าเดิมนะครับ แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ของการมีแท่งเก็บความเย็นไว้อยู่นะครับ แต่แท่งเก็บความเย็นเนี่ยมาใหม่ในรูปแบบของนี่เลย แท่งเหมือนเดิม แต่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ พอแท่งใหญ่กว่าเดิมก็จะทำให้เย็นเร็วกว่าเดิมด้วย รูปร่างเนี่ยก็จะเล็กลงมานะครับ จับถนัดมือ แถมคุณสมบัติเดิมก็ยังอยู่คือเย็นโดยไม่ต้องใส่น้ำแข็ง และแน่นอนครับทำให้เครื่องดื่มเนี่ยไม่เสียรสชาติ ครั้งที่แล้วอาจจะออกมาเอาใจคนชอบดื่มชอบปาร์ตี้นะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ย FLETJACK ยี่สิบ Ounce เนี่ยนอกจากจะมาเอาใจคนชอบดื่มชอบปาร์ตี้แล้วเนี่ยยังเอาใจคนชอบเครื่องดื่มสายสุขภาพ ทั้งสายชาสายกาแฟเนี่ยได้เลยนะครับ ด้วยรูปทรงที่ทันสมัยขึ้นนะครับ จับกระทัดมือเหมาะกับการพกพานะครับ ด้านล่างก็จะมีแผ่นรองนะครับกันลื่นในการวางเนี่ยก็จะทำให้แก้วเนี่ยไม่ลื่นมากนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นฝาปิดแบบใหม่นะครับ เป็นฝาที่มีสายคล้องสามารถสะพายกระเป๋าได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นยางที่แบบมีความทนทานเลย สามารถคล้องไปกับกระเป๋าได้เลยนะครับ ซึ่งเขาก็คิดมาแล้วนะครับในการห้อยพกพาเนี่ยก็สามารถดึงเก็บกลับมา ด้านบนเนี่ยมีฝาปิดนะครับ เป็นจุกฝาปิดซึ่งเปิดล็อกแล้วก็สามารถใส่หลอดตรงนี้ได้นะครับ ส่วนฝาปิดตรงนี้จะเป็นแบบฝาเกลียวนะครับ ก็หมุนออกมา จะสังเกตได้ว่านะครับ เป็นฝาเกลียวที่เป็นเกลียวอยู่ด้านในนะครับ เกลียวที่อยู่ด้านในตรงนี้นะครับ แล้วก็เกลียวที่อยู่ด้านในตรงนี้นะครับ ซึ่งทำให้มันรู้สึกเรียบหรูเลยนะครับ ไม่ใช่เกลียวที่อยู่ข้างนอกนะครับ ก็เป็นการดีไซน์ที่ออกมาเนี่ย ดูดีทันสมัยมากๆเลย โดยไฮไลท์ของแก้ว flet ที่รู้กันดีนะครับเขาจะมีแท่งเก็บความเย็นนะครับ ครั้งที่แล้วแท่งเก็บความเย็นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะยาวแบบนี้นะครับ ก็แท่งประมาณนี้ แต่ตัวนี้เนี่ยมาใหญ่กว่านะครับ ก็จะดูอ้วนป้อมกว่านะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ ซึ่งเก็บน้ำและเก็บน้ำแข็งได้มากกว่านะครับ ตัวนี้ความสูงอาจจะไม่สูงเท่านะครับ แต่ปริมาณเนี่ยเยอะกว่าใหญ่กว่า และมาครั้งนี้นะครับก็จะไม่ได้เป็นแบบดูดแม่เหล็กแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวซิลิโคนยางตรงนี้นะครับที่จะทำให้ยึดติดกับตัวด้านในเนี่ยนะครับได้แน่นมากขึ้น ซึ่งแน่นกว่าเดิมด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีตัวนี้นะครับมียางซิลิโคนเนี่ยที่เราสามารถเติมน้ำแข็งทำให้เราสามารถเติมน้ำนะครับในปริมาณ max ตรงนี้นะครับเติมได้เองนะครับแล้วก็ปิดฝาไว้ แล้วเราก็นำไปแช่เย็นจนมันแข็ง แล้วก็นำมาใช้งานได้ ซึ่งตัวนี้ปริมาณเยอะกว่าเดิมนะครับแล้วก็เวลาใส่ลงไปเนี่ยก็ใส่เหมือนเดิมนะครับแต่ตัวนี้จะแน่นกว่าเดิมนะครับเวลาเราหมุนใส่เข้าไปแน่นๆแล้วเนี่ยไม่มีความโคลงเหมือนรุ่นที่แล้วเลยครับอันนี้คือไม่โคลงเลยนะครับก็คือแน่นมากๆนี่นะครับ นี่ก็ไม่หลุดนะครับถือว่าดีมากๆเลยตัวนี้เห็นแน่นๆแบบนี้นะครับถ้าจะดึงออกเนี่ยก็คือจะดึงยากนะครับฉะนั้นก็ต้องมีการหมุนหน่อยนะครับบิดหมุนนิดนึงดูเลยทั้งๆที่ไม่มีเกลียวเนี่ยแต่ว่าไอตัวยางซิลิโคนตรงนี้มันทำให้มันเกาะยึดแน่นมากๆนะครับซึ่งก็ไม่ต้องห่วงนะครับซิลิโคนยางตรงนี้เป็นวัสดุแบบ food grade นะครับก็สามารถใช้งานกับอาหารเครื่องดื่มได้เลยส่วนตรงฝาปิดนะครับแล้วก็เกลียวตรงนี้เนี่ยเขาก็เป็นเกลียวแบบล็อกเป็นเกรดดีมากเลยนะครับใส่ใจในการล็อกเกลียวมากเลยคือเราสามารถหมุน เข้าล็อกของมันนะครับแล้วก็หมุนอีกทีล็อกได้เลยซึ่งจริงๆแล้วทำงานด้วยมือเดียวได้เลยนะครับสะดวกสบายต่อการใช้งานครับเราก็จะสามารถใช้งานด้วยมือเดียวนะครับเนี่ยผมใช้มือเดียวนะครับในการหมุน หลุดออกมาแล้วนะครับการปิดก็ง่ายๆหมุนใช้มือเดียวล็อก แล้วก็แน่นด้วยนะครับน้ำไม่กระชอกแน่นอนฝาล็อกตรงนี้ก็ช่วยให้เราได้เครื่องดื่มนะครับไปใช้งานได้ง่ายๆเลยนะครับในการซื้อหนึ่งเซตธรรมดานะครับเราก็จะได้ตัวแก้วมาหนึ่งใบนะครับพร้อมกับฝาปิดแล้วก็ตัวแท่งเก็บความเย็นหนึ่งอันนะครับแล้วเขาก็ยังมีหลอดนะครับกับที่ความความสะอาดหลอดมาให้ด้วยก็คือหนึ่งเซตเนี่ยจะได้ประมาณนี้เลยนะครับครบมาเลยหนึ่งเซตผมชอบหลอดที่เขาแถมมากๆเลยนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นหลอดที่แบบดูแบบแปลกๆเนาะเป็นแท่งสแตนเลสแล้วก็มียางตรงนี้ด้วยนะครับคือเขาออกแบบมาแก้ปัญหาสำหรับคนที่ชอบทานหลอดนะครับเวลาเราพกแก้วแบบเนี้ยพอเราใช้หลอดพลาสติกเนี่ยเวลาพับเก็บแบบนี้นะครับไปในแก้วที่เราจะต้องเดินทางอะไรต่อเนี่ยพับไปหลอดก็จะหักแล้วก็ดึงออกมายากด้วยนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาดีมากๆก็จะเป็นหลอดอลูมิเนียมพร้อมยางซิลิโคนตรงนี้นะเป็นวัสดุ food grade นะครับไม่ต้องห่วงเลยก็ใส่ไปตรงนี้ครับดันลงไป ปุ๊บนี่เราก็ใช้หลอดสามารถดูดได้แล้วครับจะเห็นได้ว่าตัวหลอดเนี่ยต้นแท่งดูดตรงนี้นะครับก็จะลงไปถึง ก้นแก้วเลยนะครับความสูงนี่พอกันเลยเห็นไหมครับ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถดูดน้ำ ได้ตามปกติเลยดูดน้ำตามปกติแล้วก็เวลาจะเก็บเนี่ยนะครับก็ใช้ในมือเดียวเนี่ย กดลงไปเลย หมุน เก็บเรียบร้อยนี่เลยครับเห็นไหมเราก็สามารถใช้แก้วเก็บความเย็นพร้อมกับมีหลอดในตัว หิวเมื่อไหร่อยากดื่มน้ำเมื่อไหร่ก็เปิดมา หลอดก็จะเด้งออกมาแต่ถ้าหลอดไม่เด้งเนี่ยนะครับเราก็หมุนฝานิดๆหน่อยๆนี่ครับ หลอดก็เด้งออกมาแล้วนะครับ บางครั้งหลอดก็จะเด้งออกมาเลย นะครับนี่แบบนี้หลอดเด้งออกมา แต่บางทีอาจจะปิดไว้นานนะครับอาจจะค้างๆหน่อย ก็หมุนนิดๆหน่อยๆก็จะออกมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นแก้วเก็บความเย็นที่เขาคิดฟังก์ชันมา ครบแล้วนะครับผมว่าถือว่าดีมากๆเลยใครที่เป็นสายดื่มปาร์ตี้นะครับไม่อยากใส่กินน้ำแข็งเนี่ยอันนี้ได้เลยใครที่ชอบทานชากาแฟเย็นอะไรที่แบบก็ไม่อยากใส่น้ำแข็งเนี่ยพอเราทานตัวนี้เนี่ยน้ำแข็งก็จะไม่ไปทำลายรสชาติของน้ำดื่มที่เราทานด้วยนะครับคือสะดวกมากๆเลยส่วนตัวหลอดนี้นะครับเขาก็แถมไม้ทำความสะอาดมาให้ด้วยนะครับเราก็สามารถเวลาเอาไปล้างนะครับก็ ล้างทำความสะอาดได้นะครับก็หายห่วงเรื่องความสะอาดได้เลยนะครับแต่ฟังก์ชันเพิ่มเติมของแก้วใบนี้นะครับที่ผมให้ดูนี่ก็คือ Infuse Stick ครับ Infuse Stick คืออะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ Infuse Stick ตัวนี้นะครับเขาให้มาพร้อมเคสเก็บเนี่ยนะครับจะให้ตัวแท่งเป็น Infuse เนี่ยมาหนึ่งแท่งนะครับพร้อมกับตัวนี้เป็นถุงกรองอีกหนึ่งชั้นนะครับแล้วเราก็เอาแท่งเก็บความเย็นตัวนี้ออกนะครับแล้วมาใส่แท่ง Infuse ตัวนี้นะครับจากนั้นก็เปิดฝานะครับเทกาแฟคั่วบดที่เราอยากจะทานลงไปหรือว่าชาก็ได้นะครับเข้าไปแล้วเราก็เทน้ำร้อนลงไปในนี้ แล้วก็ปิดฝาก็จะเป็นได้ชาได้กาแฟที่เราทานกรองไปในตัวนะครับส่วนใครที่ทานชานะครับที่อยากจะกรองมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับพวกชาไทยนะครับชาจีนอะไรหลายๆอย่างนะครับที่ใส่เข้าไปเนี่ยก็กรอง ใส่เข้าไปอีกชั้นหนึ่งได้เลยนะครับใส่เข้าไปแล้วก็เติมน้ำร้อนนะครับก็จะได้ทานชาร้อนๆได้นะครับเหมือนเป็นแก้วชงชาชงกาแฟไปในตัวได้เลยนะครับในอีกในคลิปหนึ่งครับเขาทำเป็นกาแฟดริปนะครับก็โหดีมากๆเลยทำกาแฟดริปนะครับแล้วก็ใส่กับตัวน้ำแข็งเนี่ยนะครับก็ให้เราได้ทานกาแฟเย็นเนี่ยดริปกาแฟเย็นลงไปในนี้นะครับเย็นพร้อมทานเลยนะครับโหอันนี้ก็คือเห็นในคลิปเนี่ยทำกาแฟเนี่ยคือดีมากๆเลยซึ่งในแท่ง Infuse นี้นะครับถ้าเกิดว่าเราชงชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเติมชาอะไรชงชาเรียบร้อยแล้วอยากถ้าอยากจะกินชาร้อนเนี่ยก็อาจจะทานได้เลยแต่ถ้าอยากกินชาเย็นนะครับเราก็เปลี่ยนเอาแท่งเย็นเนี่ยใส่เข้าไปในชาที่เราเพิ่งทำไปปุ๊บหมุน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 หน่อยรอสักพักนึงนะครับฟิลฟิลไปแล้วก็ทานเราก็จะได้ชาเย็นเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่สำหรับคนชอบทานชาเนี่ยจะชอบเลยนะครับซึ่งสินค้าตัวนี้นะครับเขาก็รับประกันการใช้งานสองปีนะครับสามารถเคลมสินค้าได้กรณีใช้แล้วแบบมีปัญหานะครับเอาจริงๆนะครับแก้วเก็บความเย็นตัวนี้นะครับ FLETJACK ยี่สิบ ออนซ์เนี่ยซื้อแก้วเดียวเนี่ยได้ฟังก์ชันต่างๆเขาคิดว่าคุ้มค่าแล้วนะครับแต่แนะนำนะครับซื้อแบบเซตที่แบบคุ้มค่าเลยเป็นแบบ full object เลยนะครับก็ได้ทั้งชุดนี้เลยนะครับได้แก้วเก็บความเย็นหนึ่งใบ แล้วก็ได้แท่งเก็บความเย็นเนี่ยเป็น สอง เลยนะครับ ตัวที่อยู่ในแก้ว หนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ สอง นะครับ พร้อมเคสของมันเลย และนี่นะครับ Infuse Stick นะครับ ตัวที่จะมาทำฟังก์ชันให้แก้วตัวนี้มันเพิ่มมากขึ้นนะครับ อีก หนึ่ง อันพร้อมเคสก็จะได้ชุดนี้เลยนะครับ เซตนี้ก็ พัน ต้นๆ เท่านั้นเองนะครับ คนชอบดื่มชอบปาร์ตี้ สายคนทานกาแฟหรือแคมปิ้งเนี่ย ผมว่าแก้วตัวนี้ happy มากกว่าเดิมเป็น สอง เท่าเลยนะครับ ถ้าชอบเย็นแบบไม่ต้องใส่น้ำแข็ง เพื่อไม่ให้เสียรสชาติของเครื่องดื่มเราเนี่ย แนะนำแก้วเก็บความเย็น flet เลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ด้านล่างนี้นะครับ ไปตามซื้อกันได้ แนะนำแบบซื้อแบบเซ็ต full object เนี่ยนะครับ ได้ฟังก์ชันทุกอย่างครบ คุ้มเลยครับ